สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับเซลล์ออยอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเซลล์ออยมีรถมานำเสนอนะคะ เป็นเจ้า All New คันนี้นะจ๊ะ คันนี้นะคะจะเป็น ISUZU D-MAX All New นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.9 Blue Power ตัว S ตัวแคปนะคะ คันนี้แคปเตี้ย ปี 2020 คันนี้นะคะเราตั้งขายอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้จะผ่อนประมาณ 9,800 คันนี้จะผ่อน 9,800 นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นของเรานะคะ 2.79%ต่อปี คันนี้ลงแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ วัยรุ่นนะคะ สายซิ่งแนะนำเป็นคันนี้เลย ปี 20 ขับดีมาก เราพาชมรอบๆของคันนี้นะคะ คันนี้ลงแม็กเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนได้รถปีใหม่ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79%ต่อปีเท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราพาชมภายในกันเลยนะคะสำหรับ All New คันนี้ All New คันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นตัว S ตัว 1.9 นะคะ ภายในจะเป็น เบาะกำมะหยี่สีดำนะคะ ภายในจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำ คันนี้เป็นตัวแคปเปิดได้นะคะสำหรับ All New คันนี้เป็นแคปเปิดได้ปี 20 เราตั้งขายอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ All New คันนี้ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้า ฟังเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 16,899 เท่านั้นนะคะสำหรับ All New คันนี้ เครื่องตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 1.9 Blue Power นะคะ ประหยัดน้ำมันมากเลย คันนี้ลงแม็กลงท่อแล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะ ระบบไฟฟ้าระบบต่างๆ ใช้งานได้ปกติหมดนะจ๊ะ คันนี้ไมล์วิ่งน้อยมาก วิ่งแค่ 16,000เท่านั้นนะคะสำหรับ All New คันนี้ คันนี้นะคะจะเป็นตัว 6 เกียร์นะคะ การใส่เกียร์ก็ง่ายมากๆ แค่ยกชิปขึ้นมาแล้วก็หักซ้ายสุดนะคะ เราก็สามารถถอยรถได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเซลล์ออยพาไปขับขี่รถเลย การขับขี่นะคะสำหรับ All New คันนี้นะคะ ขับดีมากๆเลย รถไม่มีกินซ้ายกินขวานะจ๊ะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ระบบการเลี้ยวระบบช่วงลงช่วงล่างไม่มีดัก ระบบช่วงล่างนะคะ ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะจ๊ะ โอเคจ้าหลังจากที่เซลล์ออยพาไปดูรถทดลองขับเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ All New ปี 20 คันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้ที่เต็นท์เลย All New คันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะ เราขายอยู่ที่ราคา 529,000 บาทนะคะ งวดผ่อนจะผ่อนประมาณ 9,800 เท่านั้นนะจ๊ะ ของเรานะคะ โปรโมชั่นของเราลูกค้าประวัติการผ่อนดีฟรีดาวน์เลย ออกรถ0 บาทฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ 2.79%ต่อปีเท่านั้นนะคะ และขับฟรีไปเลย 90 วันนะจ๊ะ โอเค ยังไงเซลล์ออยก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะจ๊ะที่เข้ามารับชม ยังไงเซลล์ออยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ